สวัสดีค่ะพบกับพวกเราอีกแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ วง 666 ค่ะ
วง 666 ค่ะ วันนี้ก็เป็นเพลงสากลออกอินเตอร์นิดนึงนะคะ ก็ไพเทคอะแค่นั้นเอง
<laughs> รับชมมาเลยค่ะ
เรามาร้องเพลงกันนะ อ่ะเย่ โอ้ มาฝน
Seven you make good right. I want to see my life. And it's alright. It's alright.
สี่เหลี่ยม
กับข้าวเลยครับกับข้าว
สี่เหลี่ยม ตัวเพลงก่อนมาแล้วเหรอ
Everybody look to the left. Everybody look to the right.
กับข้าว
I feel it, yeah.
ครับกับข้าว
Very love tonight. It's all about the money, money, money. We need some money, money, money.
กับข้าวครับกับข้าว
About the yeah,
ยาหอมยาลมยาดมยาหม่อง
We need to change time. We be on the floor unite. Hey, must over and video down.
ของมีเสน่ห์เพียงปะ
เอาออกมานั้นนะพี่ก้า Everybody look to the left. Everybody look to the right. Can you feel it? Yeah. Having love tonight. Money, money, money. Money, money, money.
จะมา
Forget about the price tag. It's about the cha-ching, cha-ching. It's about the yeah.
บะเบงบะเบง
World forget about the price tag.
Yes, yes, no ไม่ใช่ว่าแฮชแบ็กไอ้เป็นแฟนใจสมัครกันเพลงใจพร้อมกันเฮ้ยแต่ว่ามันกระโทษเลยกันปั๊บปรากันจะเจ็บมันแค่ฟังปีสองตั้งปริตาเขาตั้งแค่จ่ายนี้ปุ่นโตโย่เพื่อนเราที่มันเนี่ยมันชอบเลยโอ้แบบ
กับข้าวครับกับข้าว
Money, money, money.
โอ้ดีไม่มีมันนะ
กับข้าวครับกับข้าว
จริงจริง
Yeah.
มาเบงมาเบง
ยาหอมยาดมยาดมยาหม่องยาหอมยาดมยาดมยาหม่อง
มันนี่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 กับข้าวมันนี่
Forget about the price tag.
มันนี่มันนี่
About the
จริงจริงมาได้มาได้
yeah.
มาเบ
Forget about the price tag.
อ่ะ เย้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 ปับเละ
Hey, yeah, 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 hey.
เย้ป้า อ่ะ ฟังพี่น้อง
มองเปรี้ยงมองร้อย
ไม่ได้จะตีเหรอ โอ้ แล้วควายเขา
สนุกใช่ไหมล่ะ ติดใจเลยสิ ตายแล้วบ๊ายบาย
เยี่ย ครับ